ละครสั้นเรื่อง ลูกขี้เกียจไปโรงเรียนจะเป็นยังไง รับชมกันเลยค่ะ โอ้ ยมาทำงานอะไรอีกแล้วต้องเป็นลูก ลืมไปวันนี้ต้องไปส่งลูกที่โรงเรียน ลูกตื่นยังเนี่ย8:07แล้ว ไม่ตื่นอีกเหรอ น้ำหวาน น้ำหวานตื่นแล้วจ้า น้ำหวานลูกตื่นได้แล้วไปเรียน หนังสือไหมเนี่ยวันนี้เนี่ย ฮะอะไรนะคะไปเรียนหนังสืออะไรนะก็วันนี้ไปเรียนหนังสือ อ้าวโอ้ยสมอง8 โมงแล้วเนี่ยยังไม่ตื่นอีกต้องให้พ่อมาปลุก โอ้ย นึกว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ไหนได้วันนี้เป็นวัน พุธโอ้ยสมองเอ้ยแล้วจะเข้าเรียนแล้วด้วยจะกินข้าวทันไหมเนี่ย โอ้อะไรวะเนี่ยโอ้ย แต่งตัว แต่งตัว โอ้ยแต่งตัว นะ ไปทำกับข้าวให้ลูกกินก่อนดีกว่า ทำไงดีมันจะไม่ทันแล้วด้วยเนี่ย ลูกมันไม่ทันเวลากินข้าวแล้วไปเรียนก่อนเลย เดี๋ยวค่อยไปกินข้าวที่โรงเรียนได้ไหม ไม่ได้ค่ะ มันกินไม่ทันอยู่แล้ว อ้าวเหรอ โอ้ยก็ลูกไม่ยอม หนูไม่อยากไปโรงเรียนเลยค่ะพ่อ ไม่อยากไปก็ต้องไป ไม่ไปก็จะไม่ได้ความรู้สิ ไม่เอาอ่ะพ่อในตัวหนูมีความรู้แล้ว หนูขึ้นม.1แล้วจะขึ้นม.2แล้วด้วย โอ้ย ก็เพิ่งเข้าม.1มีความรู้เลยฮะ โอ้ย คนเขาต้องได้ความรู้จนเรียนจบนู่น ไปเดี๋ยวพ่อไปส่ง พ่อไม่ต้องส่งหรอก โอเค บ๊ายบาย เดี๋ยวพ่อไปทำงานปริ้นกระดาษแป๊บ โอ้ยลูก ไม่อยากไปโรงเรียน บอกว่าได้ความรู้เยอะและ เยอะตรงไหนวะเนี่ย2 บวก 2ลูกตอบ1โอ้ยหัวใจ อยากจะบ้าหรือว่าลูกไม่มีสมองวะเนี่ย บ้าลูกก็ไม่ได้อีก กลับบ้านไปต้องไปทำงาน เราทำงานที่ทำงานได้ก็นั่นแหละทำงานได้มันทำงานได้อยู่แล้ว โอ้ย ทำไมพ่อต้องบังคับให้เรามาโรงเรียนด้วยเนี่ยเราได้ความรู้เยอะแล้วจะบังคับให้เรามาโรงเรียนทำไม ไม่อยากมาโรงเรียนเลย มาโรงเรียนก็ไม่ได้อะไรเปล่าๆ เฮ้ยนี่มันจะเข้าคาบสองแล้วนี่นา โอ้ยมาสายเกินปุยมุยปุยมุยอุ้ยนี่คนอะไรอะอุ้ยมันติดลิขสิทธิ์เพลงเฉยเลยอะ อย่าเพิ่งร้องเพลงเข้าเรียนก่อน สวัสดีค่ะคุณครูอ้าวทำไมวันนี้เธอมาสายล่ะ อ๋อพอดีวันนี้ตื่นสายอะค่ะ ครูให้อภัยนะ ครั้งนี้แต่ถ้าครั้งหน้าครูจะไม่ให้อภัยนะ ค่ะ โอ้ยเกือบโดนครูไปแล้วมั้ง ดีนะมาโรงเรียนทันอะ นี่ก็กลับบ้านแล้ว โอ้ยกลับบ้านดีกว่าเว้ยเอาแล้วกระเป๋าเพื่อนๆล่ะ เอ้าอะไรมาเนี่ย เรากลับก่อนใครเลยมั้งเนี่ย แล้วพ่อจะมารับเมื่อไหร่ล่ะ พ่อมารับช้าแน่เลย อย่าบอกนะว่ายังไม่มา อ๋อ จะมาตอนกี่โมงกี่ยามวันนี้ เดินกลับเองก็ไม่ได้ เดินกลับเองก็ได้ว่ะ รถมาไหมไม่มาโอเค กลับบ้าน กลับบ้านค่ะ กลับบ้านจะได้กลับบ้านไปเล่นเกม อุ้ยลืมไปวันนี้ครูไม่มีให้ครูไม่ได้ให้การบ้านดิฮู้อย่าฮี่อย่าฮ่าอย่าฮ่าอย่าฮู้อย่าฮี
เมเปิ้ล
ลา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  พ่อยังไม่รู้อีกเนาะว่าเรากลับมาจากโรงเรียนมาถึงบ้านแล้วเนี่ย ทำไมพ่อไม่รู้วะนี่ ช่างเขาเถอะ เขาไม่รู้ก็เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราช่างเถอะ อุ๊ยทำไมประตูเปิดไม่ออก ขึ้นบ้านขึ้นบ้าน ไม่ต้องอาบน้ำหรอกมั้งเปลี่ยนชุดเลย พ่อทำงานไม่สนใจใคร พ่อยังทำงานไม่สนใจใคร นี่เราพูดขนาดนี้แล้วพ่อยังไม่ได้ยินเราอีกเหรอเนี่ย มาดู YouTube ดีกว่าว้าวเรื่องนี้สนุก ทำงานเพลินเลยลืมไปรับลูกก่อน ทำไมเสียงอะไรอยู่ข้างบนวะ เสียงใครเปิด YouTube ข้างบน อ้าวลูก กลับมาแล้วเหรอ กลับมาแล้วสิคะ หนูกลับมาตั้งนานแล้วแหละพ่อไม่รู้พ่อทำงานเพลิน เอาโอ้ย วันนี้ได้กินข้าวเช้าไหม ไม่ได้กินอ่ะพ่อมาสายมากเลยจะเข้าชั่วโมง2อยู่แล้ว โอ้บอกแล้วอย่าตื่นสายขี้เกียจนะสิเราอ่ะ หนูไม่อยากมาโรงเรียนมาโรงเรียนก็ไม่ได้อะไรเลย ได้แต่โดนเพื่อนว่าเปล่าๆ โอเคละครสั้นนี้จบแล้วนะคะบ๊ายบาย